คิวเทโอป้าครับ เรื่องทีมงานเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับ
คือช่วงธันวาเนี่ยอยู่ดีๆทีมงานก็เรียกผมเข้ามาในออฟฟิศ
พวกเขาบอกว่าอะไรครับ
พวกเราจะลาออก
อุ้ยเขาต้องการอะไรฮะ
อยากได้เงินเดือนเพิ่ม หรือบางคนก็บอกว่าอยากได้เวลาพักผ่อนเยอะขึ้น แล้วก็มันเหนื่อย บางคนก็บอกว่าไม่สนุก แล้วก็ขอลาออกครับผม
แล้วคุณทำยังไง
ผมแบบว่าอย่างนี้เลยนะทุกคน ผมพูดว่าขอโทษกับทีมงานทุกคนนะ
แต่พอหลังจากนั้นเห็นบอกคุณไปเจออะไรมาฮะ
ก็เจอข้อมูลบางอย่างที่ อธิบายทั้งหมดเรื่องบ้านนี้มันอะไรกัน แล้วก็เรื่องใหม่ๆที่ผมไม่รู้มาก่อน
คืออะไรครับ
เขาคุยนินทากัน แล้วก็คุยใส่ร้ายกันเพื่อจะคิดคำพูดแย่ๆที่จะทำให้ผมรู้สึกเสียใจ
เพื่ออะไรฮะ
เพื่อจะขอสิ่งที่พวกเขาต้องการ เงินเดือน เวลาวันหยุด
แล้วคิวเทรู้สึกยังไงครับ
ผมรู้สึกแย่กว่าเดิมประมาณล้านเท่านะทุกคนคือรู้สึกแย่ที่สุดในชีวิต
ทำไมถึงรู้สึกได้ถึงขนาดนี้ฮะ
ผมมองว่าพวกเขาเป็นครอบครัว ผมมองว่าพวกเขาเป็นเพื่อน ผมมองว่าพวกเขาเป็นพี่ ผมมองว่าพวกเขาเป็นน้อง
แต่สุดท้ายเป็นไง
มันปลอม
เห็นบอกตัดต่อนี่อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุยังไม่ถึงยี่สิบนะ เขาเป็นเด็กจบแค่ม หก เขาตัดต่อไม่เป็นเลยนะทุกคน
และให้เงินเดือนเขาเท่าไหร่
ให้เงินเดือนเขาสามหมื่นนะทุกคน
แล้วคนอื่นๆล่ะ
ทีมงานในหนึ่งในนั้นเป็นโจรนะทุกคน
คนนี้อยู่ด้วยกันมากี่ปีครับ
ที่อยู่ด้วยกันมาสามปีเป็นพี่ที่ผมรักมากๆนะทุกคน
เขาทำอะไรฮะ
เขาก็ขโมยของผมนะครับ ที่เป็นแบรนด์เนมนะ หลักแสนนะทุกคนเอาไปขายในเว็บแบรนด์เนมมือสองนะทุกคน
ไม่ไหวเลยแบบนี้ แล้วเลขาคุณล่ะ
เอาข้อมูลบริษัทไปแชร์
อุ๊ย คนนี้มาได้ไงครับ
เขาไม่เคยทำงานที่ไหนมาก่อน เขาเป็นนักศึกษามหาลัยที่เพิ่งจบมาใหม่นะทุกคน
ให้อะไรเขาไปบ้างอะ
แต่ผมหาโทรศัพท์ใหม่ให้เลยแบบรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ เขาอยากมี iPad ในการทำงานผมก็หามาให้เลย และรถยนต์นะครับ รถยนต์ที่ผมรักมากๆ มูลค่าหลักล้าน ผมก็ให้เลยครับผมใช้ตลอดนะ ไม่ว่าเขาจะไปชนมา ไม่ว่าเขาจะไปขูดมายางแบนนู่นนี่นั่น ผมไม่เคยพูดอะไรไม่ดี หรือไม่เคยพูดด่า หรือไม่เคยพูดอะไรไม่ดีทั้งนั้นนะทุกคน แต่ผมแบบกลับเป็นห่วงเขา ผมบอกว่าโอเคหรือเปล่า ทุกอย่างโอเคนะ ไม่เป็นไร ผมพูดอย่างนี้ตลอด ไม่เคยว่าเขาสักครั้งเลยนะทุกคน
ครับผม แล้วทีมงานที่ออกไปทำช่อง YouTube ตัวเองล่ะ
ผมให้ MacBook เขาเลยนะ หลักแสน ให้ไปเลย เพราะว่าเอาไม่มีคอมแล้วจะตัดต่อยังไงใช่ไหมล่ะเออ
โอ้โห เอาง่ายๆเลยคือคุณรักพวกเขามากถูกไหมฮะ
ผม support เต็มที่
เอ้า สุดท้ายแล้วมีอะไรอยากจะบอกกับแฟนคลับไหมครับ
เส้นสุดท้ายเนี่ยอยากให้ทุกคนแบบว่าช่วยผมหน่อยนะทุกคนจริงๆอยากให้ช่วยกันคือผมจะพัฒนาคอนเทนต์ให้สุดนะผมจะทำแต่สิ่งสนุกสนุกทำแต่แบบว่ามีแต่อะไรสนุกสนุกให้คนดู ผมจะสร้างความสุขให้คนดูเอง ผมจะไม่ท้อแท้นะคือเรื่องแค่นี้แบบว่ามันจะไม่หยุด kyutaeoppa คนนี้ได้นะทุกคนผมจะไม่ท้อแค่นี้
เป็นกำลังใจให้ซิมนะครับ